แปลคาถาชินบัญชร ทำนองสรภัญญะ ข้าขอเชิญเสด็จ พระสรรเพชรพุทธองค์ นราสภาทรง พิชิตมารและเสนา ยี่สิบแปดพระองค์นายกสงฆ์ทรงสมยา ตันหังกรเป็นต้นมาทรงดื่มแล้วซึ่งรสธรรม จตุสัตว์อันประเสริฐทรงคุณเลิศดีโลกล้ำ ยอดบุญพระคุณนำซึ่งเทพไทยไตรวิชา โปรดรับประทับลงณที่ตรงกระหม่อมข้า พระพุทธเจ้าสาธุประถมบังคมเชิญ ขอให้พระพุทธ สากยะ พระดำเนินประทับบนเสียนเทินปราดสรรเสริญพระบารมี ขอให้พระธรรม อาริย วิสุทธิ ประทับจากคุณสี ให้ข้ามีปัญญาญาณ ขอให้พระสังฆ วิสุทธ คุณาจารย์สถิตประดิษฐานอุราคา ยารุสามแปดสิบพระสาวก มนสาธก ผู้เรื่องนาม เรื่องเดชทุกโมงยาม ด้วยศีลาที่คุณคง สถิตทั่วทุกส่วนกายทั้งน้อยใหญ่ประทับลง เป็นคุณจำเริญมงคะละเลิศประเสริฐศรี ขอเชิญพระปริต ที่สถิตในแดนตรี เมตตาและปราณีบริรักษ์นิราชภัย เบื้องหน้าพระรัตนสูตรพุทธาวุธอันเกรียงไกร ทักษิณ มหาชัยเมตตสูตรพระพุทธมนต์ ปัจฉิมทชักขสูตรธรรมาวุธ วิเศษล้น อุดรมหามนต์อังคุลิมาลสูตรเสริม ขันธโมรปริต อันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐ์จะเสริม อาตานาติสูตรเติมพระสันเพชรผาเด็ดมานเพดานกันม่านอากาศ ให้ปราดเกษมสารอีกให้เป็นประการกำแพงแก้วกำจัดภัย กำแพงแก้วเจ็ดชั้นดำรงมั่นเดโชชัย พระชินราชปราสาทให้เป็นเกาะใหญ่คุ้มครองตน ด้วยเดชพระชินสีเรืองฤทธีมากเหลือล้น กำจัดภัยทุกแห่งหน ทั้งวิบัติอุปัติไกล ให้พระอนุรุตบริสุทธิ์อยู่หทัย พระสารีบุตรไพโรจนัยณเบื้องขวา เบื้องหลังพระโกณทันยะสถิตจิตตสา เบื้องซ้ายพระโมคคัลลาณสถิตสถาพร หูขวา พระอานนท์ประชุมชนประนมกร ราหุล อุดมพร สถิตรวมจรัญญา หูซ้ายพระกัสสป นิราชภพปฏิมา คู่กับพระมหานามสถิต ประดิษฐาน พระพุทธโสภิต ผู้เรืองฤทธิ์อุดมญาณ จอมมุนีวีรหารไตรวิชาประภากร ดุจดวงพระอาทิตย์ แรงร้อยลิตรพันแสงซ้อน เรื่องเดชอุดมพร ปัจฉิมภาคพิบูลพันธ์ พระกุมารกัสสป ผู้เจนจบ วจีสัน บ่อบุญคุณานัน สถิตโอดอลังการ ขอให้พระปุณณะ เถระพระอังคุลิมาน พระอุบาลีสาร พระนันทะพระศรีวลี บรรจบเป็นเบญจ พระเถระผู้เรืองศรี สถิตอยู่หน้าผากมี สเนมีไมตรีมา ทั้งภายนอกและภายใน เกิดเป็นภัยไม่นำพา เพียงลมร้ายพัดไปมาไม่บีท่า อย่าอาวรณ์ เมื่อข้าสวดพระสูตรพระสัมพุทธบัญชร สูงสุดพระพุทธพร ในพื้นเมธานีดล กลางชินบัญชรคุณากรกิตติกล หวังใดให้เป็นผล จากกุศลสาธยาย ขอมวลมหาบุรุษ นอพระพุทธสืบเชื้อสาย รักษาข้าอย่าคลายตลอดกาลนิรันดร อีกเวทมนต์กลคาถา ที่มวลข้าประนมกร เล่าเรียนเพียรไหว้วอนอนุสรณ์ตลอดมา เป็นคุณคุ้มครองดีอย่าให้มีซึ่งโรคา เป็นบุญช่วยรักษา สัพพภัยไม่แผ่วพาน อานุภาพพระพุทธ อุปัทวะ อย่ารู้หานห่างไกลไม่ระราน ประสบงานสวัสดี อานุภาพพระธรรมะ ให้ชนะความอัปรี ห่างไกลคนใจผี การกินีไม่กรำกราย อานุภาพพระสังฆะ ให้ชนะ อันตราย ไม่เห็นคนใจร้าย ไม่มุ่งหมายมาราวี อานุภาพพระสัทธรรม ทุกเช้าค่ำรักษาศีล จำรัด จำเริญดี ร่มพระศรี ชินบัญชร